สวัสดีครับ ชื่อบูมนะครับทำอาชีพรับเหมาก่อสร้างนะครับ ผมทำอาชีพนี้มาประมาณ 10 ปีได้แล้วครับ แต่ก่อนนี้ผมเป็นคนที่สุขภาพแข็งแรงมากนะครับ ไม่ค่อยเป็นอะไรกับเขาหรอก แล้วก็มาช่วงเนี้ยอายุมันเยอะขึ้นกับงานที่หนักขึ้นด้วยนะครับทำให้ผมเริ่มมีอาการเป็นภูมิแพ้นะครับ เนื่องจากฝุ่นจากไซต์งานและก็เจอ PM 2.5 ด้วยนะฮะ ก็ทำให้ผมอาการนี่เป็นหนักขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ มาอยู่ช่วงหนึ่งครับที่ผมนอนไม่ได้เลย คือมันทรมานมากครับ มันแน่นจมูกครับ มันจามทั้งคืนเลย มันนอนไม่ได้เลย ผมเลยตัดสินใจไปหาหมอนะครับ หมอก็บอกว่าให้ผมงดไปไซต์งานก่อสร้างหรืองดออกข้างนอกนะครับ เพราะว่าช่วงนี้อาการผมเป็นเยอะมากนะฮะ แต่ผมก็ทำไม่ได้หรอกครับ เพราะว่าผมต้องไปดูแลลูกน้อง แล้วก็ดูแลไซต์งานก่อสร้างผมนะครับ ผมเลยตัดสินใจซื้อวิตามินตัวนอกมานะครับ ตัวหนึ่งราคาแพงมากครับ ราคาตกอยู่ประมาณ 5,000 กว่าบาทนะครับ ถามว่ามันช่วยได้ไหม มันช่วยได้นะครับ แต่ช่วยได้ไม่ได้เยอะอะไรมากมายนะครับ ก็ใช้มาระยะหนึ่งก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลย ผมเลยตัดสินใจซื้อวิตามินตัวหนึ่งมานะครับ เห็นเขารีวิวกันว่าใช้ดีนะครับ ว่าหายกันหลายคนแล้ว ผมเลยตัดสินใจซื้อมานะครับ เป็นวิตามินตัวนี้ครับ ตั้งแต่ผมใช้มานะครับยังไม่หมดกล่องเลยนะฮะ ผมว่ามันดีขึ้นมากครับ มันทำให้อาการเหล่านี้แทบจะหายไปเลยนะฮะ ผมใช้มาระยะหนึ่ง ผมรู้สึกว่ามันเป็นตัวที่ดีที่สุดและราคาไม่ได้แพงด้วยนะครับสำหรับใครที่ยังเป็นภูมิแพ้อยู่ตอนนี้นะครับ ผมแนะนำให้ใช้ตัวนี้นะครับ มันช่วยกับคุณได้มากครับ ผมแทบไม่ต้องใส่แมสเลยนะครับ ตอนนี้มันช่วยได้จริงๆครับตัวนี้ครับ